ครับสวัสดีครับผมธรรมรงค์ราชามุสิกะนะครับอุปนายกสมาคมการผังเมืองไทยและเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการทางช่อง YouTube หมอเมืองผมเป็นนักผังเมืองเป็นวิศวกรนะครับนักพัฒนาเมืองนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ได้ทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาเมืองไปทั่วประเทศขณะนี้ผมมายืนอยู่ที่ปิ่นฟ้าฟาร์มนะครับอยู่บริเวณลาดหลุมแก้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แถวนี้บริเวณลาดหลุมแก้วแล้วผมยืนอยู่กับเจ้าของปิ่นฟ้าฟาร์มนะครับอดีตท่านเป็นสจในปทุมธานีนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อยากให้ท่านผมเรียกว่าสจตุ้ยกันอยากให้ท่านแนะนำตัวก่อนครับ
ครับ ครับกับผมนพดล ลัดดาแย้มนะครับหรืออดีตสจตุ้ยนะครับก็เป็นเจ้าของปิ่นฟ้าฟาร์มแห่งนี้แล้วก็วันนี้นะครับมีโครงการถือว่าประโยชน์กับสังคมมาก
ปิ่นฟ้าฟาร์มเนี่ยเราเปิดมานานยังเมื่อเช้านี่ผมเข้ามานะเห็นมีพี่น้องนะเหมือนชาวบ้านนะฮะ
ๆอ่า
มีสินค้าทางด้านการเกษตรมาจำหน่ายตรงนี้
ครับ ครับ
มันเป็นที่ไปที่มายังไงครับ
คือปิ่นฟ้าฟาร์มเนี่ยจริงๆแล้วที่ที่เดิมเนี่ยทำนานะครับเราเปลี่ยนมาเป็นผสมผสานหลังจากเปลี่ยนผสมผสานเสร็จแล้วเนี่ยเราลองเปิดเป็นท่องเที่ยวดูมีก๋วยเตี๋ยวขายมีกาแฟขายหลังจากนั้นพอคนมาเที่ยวเยอะเราก็เปิดให้ชุมชนเนี่ยจดจัดตั้งกันเป็นวิสาหกิจชุมชนตลาดปิ่นฟ้าฟาร์มสินค้าชุมชนภายในอำเภอลาดหลุมแก้วเนี่ยก็จำหน่ายที่นี่นะครับ
เออ อ่าฮะ มาจำหน่ายที่นี่เลย
มาจำหน่ายที่นี่เลย
อ่าทุกวันไหมครับหรือว่า
จะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็ถ้ามาเยอะมากเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของตลาดนัดสีเขียวก็จะมีตลอดแนวเส้นทางเดิน
อ๋อมีเสาร์อาทิตย์ เราเก็บค่าบริการของสมาชิกที่เข้ามาใช้ตรงนี้ไหมครับ
นะครับ อ่ามีค่าสมาชิกก็คือค่าน้ำค่าไฟที่จะให้กับทางฟาร์มก็คือยี่สิบบาทเท่านั้นเองน่าเป็นคล้ายๆกับกองกลางในเรื่องของการบริหารจัดการ
อ๋อถูกมากเลย ครับครับการบริหารจัดการส่วนว่าค่ามาตั้งบูธตั้งที่ขายเราไม่เก็บเราไม่เก็บ
ใช่ครับตรงนั้น อ่าไม่เก็บมีโต๊ะให้มีเก้าอี้ให้เรียบร้อยด้วย
อ่าแล้วก็พอหลังจากที่ผมเดินเข้ามาวันนี้อ่าได้มาร่วมในวงเสวนาวงประชุมนะวัน
ครับ ครับ
วันนี้สจตุ้ยมีวิธีการคิดในการที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ของเราสังคมของเราเมืองของเราอย่างไรครับวันนี้มีวัตถุประสงค์อะไรที่
คือจริงๆแล้วเนี่ย
คุยกัน
ผมเนี่ยอยู่ภาคการเมืองมาก่อนนะครับแต่พอหลังจากที่
อืม
ต้องเดินออกมาจากการเมืองนะครับตอนนี้เราก็คิดว่าไอ้ภาคประชาชนเนี่ยก็มีส่วนสำคัญมากๆในการขับเคลื่อนจังหวัดปทุมธานี
ครับ ครับ
เราก็เลยเชิญนะครับเชิญ นายกสมาคมนะครับชมรม
องค์กรต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะฮะ
ต่างๆองค์กรต่างๆนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็มาร่วมกันนะครับจัดตั้งเป็นกลุ่ม นะครับกลุ่ม The Team นะครับกลุ่ม The Team เป็นการรวมทีมขององค์กรต่างๆร่วมกันในการขับเคลื่อนเป็นที่ปรึกษาประชาชน
อืม
The Team ที่ปรึกษาประชาชนถามได้ทุกเรื่องนะครับแต่ว่าในเรื่องของตรงนี้ก็มีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณนะครับเราก็ไม่สามารถมีงบประมาณ
อืม อืม
support ได้แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรู้ข้อเสนอแนะหรือว่าให้คำปรึกษาในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญแต่ละกลุ่มละกลุ่มละกลุ่มเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกของเรา
เข้ามาให้คำปรึกษาแล้ว
ให้มาคำปรึกษา
ถามนิดนึงว่าวันนี้เรามาในนามสมาคมผังเมืองหรือว่าหมอเมืองของเราเนี่ยนะครับสจตุ้ยคิดยังไงถึงได้เชิญพวกเราเข้ามา
ครับครับผม คือ เราเชิญทุกๆมิตินะครับในเรื่องของเกษตรนะครับในเรื่องของท่องเที่ยวในเรื่องของชมรมร้านอาหารทางนี้ทาง เอส เอ็ม อี ทางผังเมืองนะครับแต่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่านะครับเพิ่งมารู้ครั้งนี้เองว่าปทุมธานีเนี่ยมีแผนแม่แบบในการพัฒนาเมืองอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้ปทุมธานีเนี่ยมุมมองของผมที่เป็นนักผังเมืองมันกำลังจะโดนรุกโดยการกระจายตัวของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ครับ
เข้ามาคลืบคลานอย่างไร้ทิศทาง
ครับ
เพราะฉะนั้นในมุมมองของผมว่าปทุมธานีถ้าเรายังช้าอยู่นะครับในการที่จะทำไอ้ตัว
ครับ
Master Plan
ครับ
ร่วมกันโดยทุกภาคส่วนของเราเนี่ยมาพูดคุยกัน
ครับ
ผมถึงเคยบอกว่าเมืองของท่านท่านต้องสร้างเองนะอย่าไปคอยใครนะ
ครับ ภาคประชาชนเนี่ยอันนี้คือคนปทุมจริงๆที่มีจิตสาธารณะในการช่วยเหลือสังคมในแต่ละองค์กรเพราะวันนี้มาเนี่ยถือว่าสี่สิบกว่ากลุ่มนะครับสี่สิบกลุ่มที่มาร่วมในวันนี้เป็นกลุ่มตั้งต้นเท่านั้นเราได้ผังเมืองมาเป็นที่ปรึกษาในการพัฒนาเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยปทุมธานีมันจะเจริญได้ถ้าเราไม่มีแผนผังในการวางในการที่จะพัฒนาต่อผมว่ามันไม่มีแผนที่แต่ตอนนี้ต่อไปเนี่ยผมจะให้ท่านเนี่ยมีโอกาสเนี่ยเราจะมากางแผนที่ให้คนปทุมดูอันนี้ไตเติ้ลไว้อันนี้ผมเรียนเชิญท่านไว้ว่า
ครับ ใช่ครับ เป็นเรื่องที่ดีมากเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะผมเนี่ยมีโอกาสได้เปิดประชุมวิชาการผังเมืองไปเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมาแล้วก็มีโอกาสได้เชิญผู้บริหารเมืองใน City Manager ที่เข้าไปเข้าประชุมด้วย
ครับ
ท่านเห็นพ้องต้องกับเรานะว่าปทุมธานีมันต้องพัฒนาให้เป็นพัฒนาสมัยใหม่เขาเรียกว่าเป็น Green City เมืองเนี่ยแม้ว่าจะมีศูนย์เศรษฐกิจแม้จะมีอะไรก็ตามเนี่ยเรื่องของพื้นที่สีเขียวพื้นที่เกษตรมันจะต้องคงเอาไว้
ครับ
และส่วนไหนจะพัฒนาไม่พัฒนาท่านเห็นพ้องต้องกับเราแล้วเพียงแต่ว่าการขับเคลื่อนเนี่ยถ้ามีพลังอีกพลังเนี่ยจากสจ.ตุ้ยและกลุ่มพลังของเราเนี่ยนะ
ถูกครับ
ผมว่าการขับเคลื่อนมันจะมีพลังมาก
ถูกครับ
แล้วโดยการทำงานของเราคือเจตนารมณ์ของสมาคมผังเมืองของเราหรือว่าหมอเมืองของเรานะเราพัฒนาเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน
ครับ
เราไม่ได้หวังว่าเราจะได้อะไรหรือไม่ได้อะไรนะครับอันนี้เป็นเจตนารมณ์และวันนี้เราก็มีความพร้อม
ครับ
เต็มที่ที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อนตัวนี้ผมอยากให้สจ.ตุ้ยนะฝากไปยังพี่น้องผู้ชมอยู่ตอนนี้นะครับว่าอาจจะมีทั่วประเทศเพราะผมจะลิงก์ไปทั่วประเทศเหมือนกันนะครับ
ครับ อ่าครับผม
ว่า ท่าน มีปณิธานแน่วแน่แค่ไหนอย่างไรในการขับเคลื่อนปทุมธานี
คืออันนี้เราเป็นการรวมตัวภาคประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเป็นรวมตัวภาคประชาชนเพราะผู้ผู้นำที่มาเนี่ยอาจจะตอนนี้ตั้งต้นแค่
อืม
สี่สิบห้าสิบ กลุ่มแต่สมาชิกของทุกๆชมรมรวมแล้วผมว่าหลายพันคนทีเดียวที่ที่จะมาเข้าร่วมตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะมีนะครับในความต้องการในการที่ตั้งใจในการที่อยากเห็นปทุมธานีมันเจริญนะครับการจัดตั้งกลุ่มครั้งนี้เนี่ยถ้าถ้ามันเจริญอยู่แล้วเนี่ยจะไม่เกิดกลุ่มนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านกำลังให้เราคือความหวังเราอยากเห็นแผนจากท่านเพื่อพวกเราจะได้นำแผนจากท่านไปช่วยกันขับเคลื่อนหรือเราขับเคลื่อนเองไม่ไหวเราก็จะไปติดต่อกับภาครัฐนะครับช่วยกันติดต่อกับภาครัฐไปกดดันต้องบอกว่าไปกดดันไป
ครับ
ในเรื่องของการนำเสนอแผนตรงนี้นะครับช่วยกันเสนอแผนที่ท่านมีเนี่ยให้มันสามารถพัฒนาเป็นรูปธรรมเพื่อจังหวัดปทุมธานีได้ผมว่าสำคัญมากๆครับ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางสจ.ตุ้ยนะจริงๆแล้วเรามีแผนการพัฒนาเมืองโดยเราใช้คำว่า ปทุมธานีชาร์เตอร์ หรือกฎหมายซึ่งมันไม่ใช่กฎหมายนะครับ
อ่า ใช่ครับ อ่าฮะ
แต่เราจะขับเคลื่อนโดยภาคประชาชน
ภาคประชาชน
และสุดท้ายเนี่ยมันก็จะกลายเป็นข้อกฎหมายเมื่อ
ครับ
มันเกิดการพัฒนาที่ถูกทิศถูกทางและเป็นการพัฒนาที่เป็น new platform ใหม่การพัฒนาอย่างยั่งยืน
อ่า ครับ
คือพัฒนาแล้วเมืองเราต้องอยู่ดี
อ่าฮะ
คนเราต้องมีความสุขและสิ่งแวดล้อมเราต้องยั่งยืนเอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตาม
ครับ ครับ
และขอขอบคุณท่านสจตุ้ยด้วยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ